และสัตว์สายพันธุ์หนึ่ง ที่อาจจะมีความยาวถึง 80 ฟุต ปลาหมึกยักษ์เป็นสัตว์ที่มีความฉลาดที่สุดในท้องทะเล การศึกษาสายพันธุ์ใหญ่อย่างเช่นปลาหมึกยักษ์แห่งแปซิฟิกนี้ ได้แสดงให้เห็นความสามารถที่น่าทึ่งและรูปร่างที่หลากหลายของมัน ปลาหมึกยังเป็นนักล่าที่อันตราย การใช้ความสามารถในการพรางตัว และหนวดที่ยืดยาวพร้อมกับปุ่มดูด มันสามารถจับปลาที่โตกว่ามันได้ถึง2 เท่า ที่ผ่านมาสัตว์ที่หลากหลายที่สุดในโลกคืออะโทรพอด ปัจจุบันมากกว่า 80 สายพันธุ์และยังคงเป็นสัตว์ที่มีขาจำนวนมาก และในช่วงพาเลโซอิกมันยิ่งมากมายกว่านี้ อะโทรพอดที่ถูกบันทึกว่าเก่าแก่ที่สุดก็คือ ไทโลไบรท์ และมันก็ไม่ได้ทิ้งลูกหลานเอาไว้เลย ช่วงเวลาที่น้ำขึ้นและน้ำลง โดยพระจันทร์ที่เกี่ยวพันกับนาฬิกาชีวภาพ โลกของแมงดาทะเลกับความสว่างในเวลากลางคืนนั้นเทียบได้กับกลางวัน ในเวลา 350 ล้านปี แมงดาทะเลนี้ทำให้เรานึกถึงไทโลไบรท์ ที่สูญพันธุ์ และทราบถึงช่วงเวลาในการผสมพันธุ์และวางไข่ของมัน ในแต่ละปีกับสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ สัตว์ชนิดนี้จะเริ่มคลานขึ้นมาบนชายฝั่ง การวิวัฒนาการของตาของแมงดาทะเลนั้นคือการพัฒนาที่จำเป็นซึ่งทำให้มันสามารถรู้เวลาของการสืบพันธุ์กับกระแสน้ำ ในปลายยุคของอโดวิเชียน ปลาชนิดแรกได้กำเนิดขึ้นแอกเนส มันมองไม่เห็นและไม่มีขากรรไกร มันมีกระดูกสันหลังเหมือนสัตว์ทั่วๆไป บรรพบุรุษโดยตรงของพวกแอกเนสชัน ก็คือสัตว์ในจำพวกสาหร่ายทะเล ปลาไหลที่เพิ่งเกิดจะใช้ชีวิตช่วงแรกอยู่ในความมืดมิด ฝังตัวอยู่ในโคลนใต้แม่น้ำมันสามารถอยู่ได้นานถึง7 ปี และแล้ว มันเติบโตขึ้นมาถึงวัยเจริญพันธุ์และมันจะพัฒนาตาปากและระบบย่อยอาหาร ปากของมันจะมีแถวเรียงด้วยฟันที่แหลมคมที่ออกแบบมาเพื่อกัดเนื้อ กับการเป็นนักล่า มันได้ละทิ้งบ้านและแม่น้ำและไปสู่ทะเลเปิดในที่ที่มันไปค้นหาเหยื่อจากปลาตัวอื่นๆกับปากที่ใช้ดูดของมัน ปลาไหลทะเลหลายสายพันธุ์จะดูดของเหลวจากลำตัวของเหยื่อ สมาชิกตัวหนึ่งในฝูงกำลังดูดอยู่ที่ลำตัวของเหยื่อ หลังจากกินอาหารมา2 ปี มันก็กลับไปยังน้ำใสสะอาดและเปลี่ยนแปลงในครั้งที่สอง ทิ้งระบบย่อยอาหาร มันจะผสมพันธุ์ออกลูกแล้วก็ตาย สายพันธุ์ของแอกเนชั่นที่อยู่รอดมาได้มีเพียงปลาไหลแฮก กลยุทธ์ในการกินอาหารมันนั้นแตกต่างไปจากปลาไหลทะเล ในขณะที่ปลาไหลทะเลกินเหยื่อของมันจากด้านนอกไปด้านใน ปลาไหลแฮกจะกินเหยื่อของมันจากด้านในออกด้านนอกมันคือกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพมาก ลำตัวของมันจะมีรูที่มีเมือกเคลือบอยู่ เมือกนี้จะเป็นสิ่งที่ป้องกัน และมันก็เป็นนักล่าไปในตัวด้วย กับการที่มันไม่มีขากรรไกรและตา ปลาไหลแฮกดูว่าจะไม่เหมาะกับสภาพของท้องทะเล แต่มันสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในธรรมชาติ ค้นหาเหยื่อใต้พื้นทะเล ปลาไหลแฮกค้นหาเหยื่อในโลกความมืดมิดมานานนับ 450 ล้านปี ติดตามเหยื่อที่อ่อนแอหรือตายแล้วของมัน มันจะเข้าไปในลำตัวของเหยื่อในทุกทางที่มันเข้าได้ เมื่อมันเข้าไปแล้ว มันจะกินอวัยวะภายในของเหยื่อ แล้วมันจะทิ้งเปลือกนอกของเหยื่อเอาไว้